สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะฮะเป็นการนำเสนอเลขดับ ระหว่างสองอาจารย์ชื่อดังนะอาจารย์นางฟ้าแล้วก็อาจารย์ศศิมานะ โดยโดยการนำเสนอเลขดับ ท่านละสามสิบชุดนะครับ แคปไว้ดูรับ ไว้พิจารณาด้วยครับ เมื่อนำเลขดับมาตัด คัดออกไปครับสองขีดก็คือดับได้สองท่านนะ ขีดเดียวดับได้ท่านเดียวส่วนกากบาทเลขเบิ้ลตัดออกไปนอกสารระบบเลย นะครับอย่าไปกังวลใจ หวยมันต้องต้องออกอีกหลายงวดยังไม่เลิกง่ายๆเพราะฉะนั้นก็เฝ้าติดตามไปกันแล้วกันคัดมาด้านล่างนะฮะเป็นเลขเด่น นะ ส่วนทางด้านขวามือนะฮะศศิมาเป็นหน้าที่ของงวดนี้ท่านบอกว่าเด่นสองสี่แปด ผมเลยดึงเลขสองเลขสี่เลขแปดมารวมไว้แยกไว้ให้ท่าน ไว้รับไว้พิจารณาด้วยนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ ช่วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อบางงวดอาจจะมาล่าช้านะครับ ก็จะได้รับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม